สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูศิริรัตน์กับคุณครู แป๊บค่ะ วันนี้คุณครูสองคนจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะคุณครู
ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องงานประดิษฐ์กันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนมาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ 1. เพื่อให้ผู้เรียนบอกประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์ได้ 2. เพื่อให้ผู้เรียนระบุเครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้อง งานประดิษฐ์หมายถึงสิ่งที่คนเราทำขึ้น อาจสร้างขึ้นมาให้เหมือนของจริงตามธรรมชาติ หรือมีรูปแบบที่แปลกใหม่ ผู้ประดิษฐ์จะต้องมีจินตนาการ มีความอดทน มีความตั้งใจ รักในงานที่ทำ และหมั่นฝึกฝนจนเกิดความชำนาญในงานนั้นๆ ผลงานจึงจะออกมาดี ประเภทของงานประดิษฐ์แบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ 1. งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย 2. งานประดิษฐ์ทั่วไป งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เป็นงานประดิษฐ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตแบบไทย เพื่อนำไปใช้เป็นของใช้ของประดับตกแต่ง และเป็นงานที่มีความประณีต งดงาม และมีคุณค่าทางศิลปะ แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ไทย งานประดิษฐ์ทั่วไป เป็นงานประดิษฐ์ที่เกิดจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของผู้ประดิษฐ์ เพื่อนำไปใช้เป็นของใช้ของเล่นหรือของประดับ 2. ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานประดิษฐ์ ได้แก่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกนิสัยในการทำงาน เช่น อดทน ละเอียด รอบคอบ ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ นำชิ้นงานมาใช้ประโยชน์ เช่น นำไปจำหน่าย นำมาใช้ในครอบครัว นำไปใช้ประกอบอาชีพ ช่วยประหยัดทรัพยากร โดยนำเศษวัสดุมาดัดแปลง และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. อุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ สิ่งที่นำมาใช้เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงาน สามารถแบ่งได้ตามลักษณะการใช้งานดังนี้ ใช้วัด ได้แก่ ไม้บรรทัด วงเวียน ไม้ครึ่งวงกลม ใช้ตัดได้แก่ กรรไกร คีมตัดลวด คัตเตอร์ ใช้ตกแต่งได้แก่ สีเทียน ดินสอ สีสเปรย์ สีไม้ ใช้เจาะได้แก่ ตะปู เหล็กแหลม ใช้ติดได้แก่ กาวน้ำ กาวแท่ง ปืนกาว เทปใส การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งให้สมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อนในโอกาสต่างๆ มีหลากหลายรูปแบบดังตัวอย่างต่อไปนี้ ผ้าปะติด กล่องใส่ของ ดอกไม้ประดิษฐ์ กระป๋องออมสิน โคมไฟฟ้า เครื่องแขวน การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งทุกชิ้นงานจำเป็นต้องใช้ความรู้หลายอย่าง เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย และได้ผลงานที่มีคุณภาพ เช่น ทักษะการสร้างชิ้นงาน แผนภาพความคิด กระบวนการของงานประดิษฐ์ ทักษะการสร้างชิ้นงาน ทักษะหมายถึงความชำนาญ ซึ่งงานประดิษฐ์ชิ้นงานใดๆก็ตาม จำเป็นต้องใช้ทักษะหลายอย่างร่วมกัน อย่างเช่น การตัด การเจาะ การทาสี แผนภาพความคิด เป็นการถ่ายทอดความคิดหรือข้อมูลต่างๆ ในภาพรวม เพื่อแสดงถึงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยนำเสนอเป็นข้อความ สัญลักษณ์ ภาพ สี หรือเส้น แผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และระหว่างความคิดหลักและความคิดรอง และความคิดย่อยที่สัมพันธ์กัน แผนภาพความคิดแบบขั้นบันได แสดงให้เห็นถึงลำดับขั้นตอนในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด แผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลา แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการหรือวิวัฒนาการของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตไปสู่ปัจจุบันและอนาคต กระบวนการของงานประดิษฐ์ 1. กำหนดปัญหาและความต้องการ 2. รวบรวมข้อมูล 3. การเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือแสดงความต้องการ 4. การออกแบบ 5. การลงมือสร้าง 6. การประเมินผล สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อย และท้ายคลิปนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ